การวางตัว การมีมารยาทต่อสังคมไทย ถึงได้รู้ว่าอ๋อ คนไทยเขาทำแบบนี้กันเว้ยเฮ้ย ไม่น่าล่ะคนไทยก็ถึงไหว้ขอบคุณครับขอบคุณค่ะอะไรเงี้ย มันมีคนมันมีคนไทยคนหนึ่งเคยมาถามนุดาวว่า นุดาว ขอถามหน่อยสิว่าที่บ้านนุดาวอะเวลาเห็นคลิป คนไทยหรือว่าคนลาวไปแจกของอะทำไมเขายกมือไหว้ไม่เป็น ยกมือไหว้ไม่เป็นขอบคุณไม่เป็น แปลกมากเลยอะไรเงี้ย นุดาวบอกแล้วคนเดียวว่าอย่าแปลกใจเลยค่ะเพราะว่าขนาดตัวนุดาวเองอะ ถ้าไม่บอกนุดาวก็ไม่ทำเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เราอยู่ชนบทอะค่ะเราปากกัดตีนถีบเนาะ เราปากกัดตีนถีบเราตื่นเช้ามาค่ะเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาไหว้ใครแต่สิ่งที่เราตื่นมาสิ่งที่เราคิดก็คือกูจะหาอะไรกินดีจะมีอะไรกินดีอันนี้ต้องขอพูดคำที่อาจจะหยาบคายนิดนึงเนาะ
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางในประเทศและทางต่างประเทศ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาวเซโน ทักทายสบายดีกันในยามเช้าๆเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวบุภาคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือคนเดียวอีกแล้วเนาะซึ่งมื้อนี้อากาศทางฝั่งลาวก็ร้อนแต่เช้าเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ร้อนหลายเนาะร้อนแฮงพี่น้องทางฝั่งลาวทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะอากาศเป็นจังไดพี่น้องร้อนคือกันบ่เนาะ ก็มี พี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาอยู่เนาะพี่น้องเนาะว่าประเทศไทยเนาะร้อนหลายเพิ่นว่าเนาะ อ่าซึ่งมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะสาวบุภาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction อีกคือเก่าเนาะ แต่ก่อนอื่นสำหรับ พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของสาวลาวเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาวแล้วก็สนับสนุนช่องสาวลาวเซโนด้วยการบ่ข้ามโฆษณาด้วยจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ยอดวิวแฮงตกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยยอดวิวสมุภาตกแฮงอีหลีเราบ่ฮู้ พี เอฟ ซี หายไปทางไหนหมดเนาะบ่ค่อยมาให้กำลังใจสมุภาเลยช่วงนี้เนาะมีแต่ พี เอฟ ซี ตัวยงเฮาเนี่ยพี่น้องเนาะที่มาให้กำลังใจทุกคลิปเลยก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า ซึ่งมื้อนี้เนาะเราก็จะมา reaction คลิปใน อ่าหัวข้อเรื่องสาวลาวว้าวเข้ากรุงเทพครั้งแรกเหมือนคนป่าเข้ากรุงเทพกรุงเทพเหมือนสวรรค์บนดินของสาวลาวเนาะซึ่งคลิปนี้ก็ได้มาจากช่องของพี่นุชดาว อ่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับและขออนุญาตเด้อขออนุญาตพี่นุชดาวนำคลิปมา reaction เนาะซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พี่นุชดาวเพิ่นมาเล่าประสบการณ์อ่าในการเข้ากรุงเทพครั้งแรกของเพิ่นเนาะหายสัวหายพวกเฮาได้รับชมรับฟังแล้วพี่น้องเนาะก็ถือว่าเพิ่นกับป้าพี่น้องสู่ชีวิตขนาดเลยเนาะเข้ากรุงเทพ ເຂົ້າໄປທຳງານກຸງເທບຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍ ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี จนมาฮอดปัจจุบันก็ สิบหก ปีที่เพิ่นอาศัยอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสู้ชีวิตมากๆ แล้วก็เป็นคนเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆ เก่งมากๆเยี่ยมเลยพี่น้อง น่าเอาเป็นแบบอย่างเนาะ อ่า คันสาวบุภาบ่ป่วยก็อยากไปคือกันเนาะพี่น้องกรุงเทพเนาะอยากไปหาเงินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าชีวิตครอบครัวตอนนี้ก็ค่อนข้างลำบากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เฮาก็ได้แต่คิดแต่ฝันนั่นแหละพี่น้องเฮาไปบ่ได้เนาะเพราะด้วยอาการป่วยที่เฮาเป็นพี่น้อง ขนาดสิออกจากเรือนใกล้ๆนี่ก็ยังยากเนาะก็ยังสิไปไกลขนาดนั้นก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะก็ได้แต่ฝันแล้วก็มีความหวังไว้ในใจเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องว่าอะไรก็สิเป็นการย้ายห่างเนาะขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเฮาไปรับชมคลิปจากช่องของพี่ดาวพร้อมๆกันเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวสมภาขอฝากคลิปต้นฉบับไว้ด้วยพี่น้องเด้อจากช่องของพี่นุชดาวเดี๋ยวสมภาจะไปลิงก์เอาไว้ใต้โพสต์เอาเป็นว่าเฮาไปรับชมคลิปพร้อมกันเลย
ตอนเหยียบแผ่นดินไทยครั้งแรกอะโอ้โหทำไมไทยเจริญแบบนี้เว้ยเฮ้ยมันเจริญมากมันเหมือนสวรรค์เลยมันเหมือนสวรรค์บนดินแค่เหยียบแผ่นดินไทยวันแรกวินาทีนั้นอะนี่แหละคือสวรรค์ตอนนั้นความรู้สึกแบบนั้นเลยประสบการณ์ชีวิตสิบหกปีในประเทศไทยบอกเลยค่ะว่ารู้จักคำว่าสวัสดีรู้จักคำว่าขอบคุณมีมารยาทเพราะประเทศไทยเพราะว่าที่บ้านนุดาวไม่ค่อยมีใครทำกันก็เลยเพิ่งมาเรียนรู้ในประเทศไทยนะคะทุกคนเนาะอยากบอกว่าโหเหยียบแผ่นดินไทยครั้งแรกคือตื่นเต้นมากตื่นเต้นจริงๆขอเปิดใจ คุยกับคนไทยแบบว่าตั้งแต่ ครั้งแรกที่เหยียบแผ่นดินไทย ได้อะไรบ้างจากประเทศไทยแล้วก็คิดเห็นอย่างไรกับคำว่า อวยประเทศไทย วันนี้นุดาวจะมาทำคอนเทนต์นี้นะคะทุกคนเนาะ นุดาวจะมาเล่าประสบการณ์นุดาวบอกเลยค่ะว่านุดาวรู้จักคำว่าขอบคุณรู้จักคำว่าสบายดีหรือว่าสวัสดีเนี่ยจากประเทศไทยเลยก็ว่าได้รู้จักไหว้คนเพราะว่ามาทำงานที่ประเทศไทย ครั้งแรกเลยที่เหยียบแผ่นดินไทย ตอนนั้นคือเราเป็นเด็กบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะเป็นเด็กบ้านนอกอายุสิบสองปี เรายังไม่รู้หรอกว่าการมาเมืองใหญ่การมาทำมาหากินที่ประเทศเจริญเนี่ยเราจะต้องทำตัวยังไงตอนนั้นเราไม่รู้หรอกตอนนั้นอายุสิบสองปีนะคะมาประเทศไทยเนาะก็ยังสวัสดีไม่เป็นนะ สวัสดีไม่เป็นไหว้คนไม่เป็นเพราะว่าอยู่บ้านนอกไม่เคยทำแล้วก็ตอนเรียนหนังสือก็คำถามว่าเคยพูดคำว่าขอบใจไหมเคยแต่ว่าด้วยความชีวิตประจำวันของเราเราไม่เคยรู้จักคำว่าขอบคุณสวัสดีเราไม่รู้จัก นะคะตอนที่มาอยู่ประเทศไทยแรกๆเนี่ยกล้าพูดเลยค่ะว่าเป็นเป็นคนป่า เป็นคนป่าเข้ากรุงเทพดีๆนี่เอง สมัยนั้นมามา มากรุงเทพเนาะไปอยู่กับนายจ้างครั้งแรกเลยตอนนั้นน่ะ เขาให้ ไปเปิดไมโครเวฟ ไมโครเวฟไมโครเวฟคืออะไร เคาน์เตอร์เขาบอกว่าไปหยิบขวดนมให้น้องหน่อยอยู่ตรงเคาน์เตอร์ไม่รู้จักเคาน์เตอร์เขาบอกว่าไปไปกดชักโครกด้วยนะน้องอึเสร็จแล้วไม่เข้าใจชักโครกคืออะไร หม้อหุงข้าวที่หุงข้าวเปิดยังไงเปิดไม่เป็น อันนี้กล้าพูดได้เลยค่ะว่าวันแรกที่เหยียบแผ่นดินไทยความรู้สึกคือเหมือนคนป่าเข้าในเมือง นะคะหลังจากนั้นก็อยู่ประเทศไทยเริ่มไปเริ่มอยู่ไปเริ่มอยู่มาเริ่มรู้จักคำว่าไหว้ เริ่มรู้จักคำว่าสวัสดี เริ่มรู้จักขอบคุณหรือว่ายกมือไหว้ตอนนั้นน่ะ นุดาวยังจำฝังใจวันที่คนไทยสอนนุดาววันนั้นจำได้เลยว่านายจ้างที่จังหวัดชลบุรีสอนนุดาวเนาะ จำไว้นะหนูแกบอกว่าเวลาไหว้คนน่ะเวลาไหว้คนไหว้แบบนี้ไหว้แบบนี้แต่เวลาไหว้พระไหว้แบบนี้ไหว้คนไหว้แบบนี้ แล้วเวลาไหว้ต้องไหว้สวยๆแกบอกคนจะได้เอ็นดูหนู นุดาวอ่ะจำตั้งแต่วันนั้นเลยเขาชื่อว่าป้าสำรวยเขาเป็นผู้หญิงที่แบบมารยาทดีมากแล้วเราก็ด้วยความเป็นบ้านนอกอ่ะทุกคนเราก็ไหว้ไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น จนกระทั่งมาอยู่ไทยเริ่มซึมซับวัฒนธรรมไทยเริ่มซึมซับการวางตัวการมีมารยาทต่อสังคมไทย ถึงได้รู้ว่าอ๋อ คนไทยเขาทำแบบนี้กันเว้ยเฮ้ย ไม่น่าล่ะคนไทยก็ถึงไหว้ขอบคุณครับขอบคุณค่ะอะไรเงี้ย มันมีคนมันมีคนไทยคนหนึ่งเคยมาถามนุดาวว่า นุดาว ขอถามหน่อยสิว่าที่บ้านนุดาวอะเวลาเห็นคลิป คนไทยหรือว่าคนลาวไปแจกของอะทำไมเขายกมือไหว้ไม่เป็น ยกมือไหว้ไม่เป็นขอบคุณไม่เป็น แปลกมากเลยอะไรเงี้ย นุดาวบอกแล้วคนเดียวว่าอย่าแปลกใจเลยค่ะเพราะว่าขนาดตัวนุดาวเองอะ ถ้าไม่บอกนุดาวก็ไม่ทำเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เราอยู่ชนบทอะค่ะเราปากกัดตีนถีบเนาะ เราปากกัดตีนถีบเราตื่นเช้ามาค่ะเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาไหว้ใครแต่สิ่งที่เราตื่นมาสิ่งที่เราคิดก็คือกูจะหาอะไรกินดีจะมีอะไรกินดีอันนี้ต้องขอพูดคำที่อาจจะหยาบคายนิดนึงเนาะ จะมีอะไรกินดีแล้ววันวันหนึ่งเราก็ต้องไปหาอาหารตามป่าตามตามเขาหาจี้รอปูนาอะไรเนี้ยเพื่อที่จะมาทำกินในระหว่างวันเราไม่ได้คิดเนี่ยค่ะว่าวันวันหนึ่งเราจะต้องมาไหว้ไข่เราก็เลยไม่รู้การมีสัมมาคารวะการไหว้การที่มีคนให้ของต้องขอบคุณอย่างเนี้ยก็ไม่รู้จัก นุดาวเองก็จะแค่บอกว่าขอบใจเด้อแต่ก็ไม่ได้มีการยกมือไหว้นะขอบใจเด้อขอบใจได้เด้อแค่นั้นแหละแต่ไม่เคยยกมือไหว้เพราะว่าเราไม่เคยทำไง นะคะ พอมาอยู่ไทยปุ๊บนะคะทุกคนเออปีหนึ่งสองปีนี้ก็ยังไม่รู้จักเท่าไหร่เริ่มปีที่สามที่สี่เริ่มรู้จักและเริ่มมืออ่อนเริ่มตัวอ่อนเริ่มรู้ว่าอ๋อธรรมเนียมประเพณีประเทศไทยต้องทำตัวแบบนั้นแบบนี้สมัยก่อนเนี่ยขึ้นบันไดเลื่อนก็ยังไม่กล้าเลยทุกคนกลัวมากกลัวมากเพราะกลัวมันดูดเข้าไปอะไรเงี้ยเราก็คิดแบบนั้นใช่ไหมคะ นุดาวกล้าพูดเลยค่ะว่าตั้งแต่อยู่ประเทศไทยมาเนี่ยทำให้นุดาวฉลาดขึ้นเยอะมาก จากที่เราเป็นคนบ้านนอกนะคะ เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราก็กลายเป็นบุคคลที่รู้จักอันนั้นอันนี้ รู้จักสวัสดี รู้จักขอบคุณ รู้จักอันนั้นมันใช่อันนั้น อันนั้นมันใช่แบบนี้ เราก็เลยรู้จัก นุดาวบอกเลยค่ะว่าถ้าไม่ถ้าไม่มาประเทศไทยเนี่ยไม่รู้จักแม้กระทั่งคำว่าสวัสดี สวัสดีคืออะไรดูหนังไทยก็จริงนะ แต่ว่าในชีวิตจริงเราไม่กล้าทำไงทุกคนเราอาย เราอายมาก จะให้นุดาวมายกมือไหว้ขอบคุณขอบใจหรือว่าสวัสดีนี่อายมาก แล้วก็กอดพ่อแม่ยังไม่เคยกอดเลย หอมยังไม่เคยหอมเลยทุกคนเพราะอะไรเพราะเพราะว่าด้วยความเราเป็นคนบ้านนอกอะทุกคนเราไม่ค่อยกล้าแสดงออกถึงความรัก แล้วก็ไม่กล้าแสดงความรักต่อกันอะไรเนี้ย เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราก็คือ วันๆก็กระเสือกกระสน แค่ว่าเราจะทำมาหากินอะไรดี ให้ตัวเองมีอะไรกินในแต่ละวันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีสัมมาคารวะเนาะ บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันบางคนที่เขายากจนเขาก็มีสัมมาคารวะ อันเนี้ยนุดาวเข้าใจค่ะทุกท่าน แต่ว่า ด้วยความชีวิตนุดาวหรือว่าชีวิตคนลาวในชนบทอะทุกคนเขาไม่ได้ถูกปลูกฝังมาไงคะเขาทุกคนเกิดมาก็คือเพื่อที่จะ ทำมาหากิน ไปจับกระปูนาไปจับปลาจับหอยจับหนูนาจับหาไข่มดแดงอะไรเนี้ยมันมีแค่นั้นจริงๆชีวิตเขาเขาก็เลยไม่ค่อยรู้อะไร นุดาวมาที่ไทยแรกๆไม่รู้อะไรเลยนะคะ ไม่รู้อะไรเลยนุดาวกล้าพูดเลยค่ะว่าสิบ สิบหกปีที่อยู่ในประเทศไทยนุดาวได้มารยาทได้รู้จักธรรมเนียมประเพณีประเทศไทย ได้รู้จักการเข้าหาผู้ใหญ่นะคะการวางตัวการทำงานจากที่เด็กไม่รู้จักอะไรเลยก็มีชีวิตใหม่ นะคะ วันแรกเลยความรู้สึกที่เหยียบแผ่นดินไทยครั้งแรกคือทำไมมันเจริญขนาดนี้ มันคือสวรรค์บนดินน่ะ อืม ตอนแรกที่เหยียบแผ่นดินไทยรู้สึกเลยว่าเฮ้ย นี่มันคือสวรรค์บนดินเว้ย มันคือสวรรค์ที่เรายังไม่ได้ตายแต่ว่าเราขึ้นสวรรค์แล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นคิดแบบนั้นจริงๆทุกคนเพราะเรารู้สึกว่าทำไมประเทศไทยมันเจริญขนาดนี้จำได้เลยว่าภาพจำครั้งแรกอะตอนที่นั่งรถตู้มาถึงกรุงเทพก็ลงที่อนุสาวรีย์ชัยแล้วนั่งต่อมาชลบุรีอะ มันเป็นโมเมนต์ที่แบบมันเหมือนในละครมากทุกคนแต่ชีวิตเรามันมันรันทดกว่าละครเนาะเราเป็นคนต่างด้าวไงเราไม่มีเงินแบบเห็นแล้วแบบหูยทำไมมันไฮโซทำไมมันใหญ่ทำไมมันทำไมมันมันมันเจริญแบบนี้ทำไมมันคือสวรรค์อะไรเงี้ยคิดแบบนั้นเลย นะคะ นุดาวบอกเลยค่ะว่าวันที่เหยียบแผ่นดินไทยวันแรกอะวันนั้นเป็นวันที่พลิกผันชีวิตนุดาวแล้วเราก็รู้ว่าประเทศไทยแบบเจริญมาก สวรรค์เหมือนในทีวีเลยอะไรเงี้ยจริงๆเราได้เห็นเทคโนโลยีได้เห็นรถไฟเราเห็นความแปลกหูแปลกตาอะไรเงี้ยจนทุกวันนี้ประเทศไทยก็ยังพัฒนาก็ยังมีคงมีความเจริญเนาะนุดาวบอกเลยค่ะว่าสิบหกปีที่ในประเทศไทยเนี่ยจากเด็กที่ไม่รู้จักอะไรเลยนะคะ รู้หมด ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะทุกคนเนาะรู้จักจากคนสวัสดีไม่เป็นก็สวัสดีเป็นมารยาททางสังคมการวางตัวการพูดการจาอะไรเนี้ยคือเรารู้จักประเทศไทยหมดเลย บอกเลยว่า ถ้าไม่มาไทยอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ไม่รู้จริงๆค่ะทุกคนเพราะเราไม่ได้มีใครสั่งใครสอนพ่อแม่ก็สอนนะแต่ด้วยพ่อแม่เขาเองเขาก็ถูกสอนมาแค่ปะปลายเขาไม่ได้มาสอนเรื่องมารยาทไงทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่เคยไปทำตัวกลางใส่ใครนะแต่แค่ไม่ค่อยสวัสดีคนไม่ยกมือไหว้ขอบคุณคนเพราะว่าเราไม่เคยทำแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราเรียนรู้ไม่ได้แต่ว่าถึงว่าเราจะไม่ได้ทำแบบนี้แต่เราก็ไม่เคยสร้าง เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจให้ใครเพราะส่วนใหญ่คนที่ลาวถ้าขอบใจก็คือขอบคุณก็คือเขาจะไม่ยกมือไหว้กันก็มีแต่ขอบคุณเด้อขอบใจเด้อก็แค่นั้นก็คือจบ เพราะฉะนั้นกล้าพูดเลยค่ะว่าสิบหกปีอยู่ในไทยก็คือฉลาดขึ้นรู้จักอะไรมากขึ้นรู้จักคำไหว้รู้จักคำสวัสดีนะคะรู้จักเพราะไทยเลยครั้งแรกที่เหยียบเป็นไทยคือแบบเฮ้ยทำไมไทยเจริญแบบนี้ แบบนั้นจริงๆทุกคนทำไมไทยเจริญแบบนี้อะไรเนี้ยก็เลยบอกได้คำเดียวเลยว่าโลกเปลี่ยนโลกเปลี่ยนเพราะว่าชีวิตมาอยู่ประเทศไทยนะคะอยากจะบอกเลยค่ะว่า คุณจะเป็นคนป่าคนดอยมาจากไหนถ้าคุณได้มาอยู่ประเทศไทยคุณจะกลายเป็นคนในเมียงทันทีนุดาวบอกเลยค่ะว่าประเทศไทยพลิกผันชีวิตนุดาวไปเยอะมากเพราะว่าเราแบบเราเป็นเด็กบ้านนอกอะทุกคนเราเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยประเทศไทยมันเจริญแบบนี้เว้ยประเทศไทยมันหรูหราเว้ยประเทศไทยมันมีอะไรที่แบบว่า บอกตรงนะคะอยู่ประเทศไทยอะถ้าคุณใฝ่ดีคุณจะเป็นคนดี แต่ถ้าคุณใฝ่ตกต่ำชีวิตคุณก็จะตกต่ำเพราะว่าประเทศไทยมันมีทั้งนรกและสวรรค์อยู่ในตัวเนาะถ้าคุณใฝ่ดีคุณก็ขึ้นสวรรค์แต่ถ้าคุณใฝ่ต่ำคุณก็ตกนรกมันก็อยู่ที่คุณปฏิบัติตัวเองเพราะว่าอยู่ในเมืองมันก็มีสิ่งยั่วยุเยอะนะคะทุกคนเนาะมันต้องขึ้นอยู่กับตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ประเทศไทยคุณใฝ่ดีคุณได้ดีนะคะอย่าบอกแค่จริงๆค่ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็ได้จบไปแล้วเนาะเพียงเนาะคลิปจากช่องของพี่นุชดาวเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับและขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนตลอดท้ายคลิปนี้แหละบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาวเนาะซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พี่นุชดาวเพิ่นมาเล่าประสบการณ์การใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะหลายกว่าสิบกว่าปีเนาะ ที่เพิ่นไปอาศัยอยู่นะพี่น้อง ว่าที่ว่าพี่นุชดาวเป็นคนที่เก่งแล้วก็สู้ชีวิตหลายเนาะและสาวภากาได้เห็นคลิปที่เพิ่นอัน ลงคลิปลงเพิ่นสามารถสร้างบ้านได้เป็นหลังเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่ลาวแล้วก็ส่งเงินให้พ่อให้แม่ใช้เนาะถือว่าป้าพี่น้องเก่งหลายเนาะสาวภาแบบเป็นไอดอลสาวภาเลยพี่น้อง <laughs> อ่า และเพิ่นก็ได้มารยาททางสังคมเนาะพร้อมเนาะพี่น้องเนาะในการอาศัยอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้เรียนรู้อีหยังหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะสาวภาก็จะได้ขอตัวอำลาไปก่อนเลยจ้ะพี่น้องฝากมาพี่น้องกดไลค์ถ้าใส่ก็กดแชร์นะพี่น้องเนาะให้กำลังใจสาวบุภาโดยการบอกคำโฆษณาด้วยจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวบุภาจะได้ขอตัวอำลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย